สวัสดีครับพี่ๆครับมาอัปเดตข่าวล่าสุดกันสักหน่อยครับกับข่าว Here we go คริสเตียน อีริคเซนครับ ยินดีต้อนรับนักเตะใหม่คนที่สองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหลังจากที่มีผู้สื่อข่าว tier หนึ่งอย่างโรมาโน่และออสตินยืนยันแล้วว่าแมนยูได้คว้าตัวคริสเตียน อีริคเซนเป็นที่เรียบร้อยแบบฟรีค่าตัวโดยเซ็นสัญญาสามปีครับ การที่เทนฮากได้นักเตะรายนี้มาถือว่าคุ้มค่ามากๆโดยสถิติแล้วอีริคเซนเล่นตำแหน่งหลักคือกลางรุก สามารถโยกไปเล่นตำแหน่งปีกก็ได้ในตอนที่อยู่กับสเปอร์เราจะเห็นได้ว่าอีริคเซนเล่นในตำแหน่งปีก ซึ่งเป็นตัวเปิดบอลจ่ายบอลได้ดีมากๆนะครับ ถือเป็นยุคที่สเปอร์แข็งแกร่งมากๆยุคหนึ่งก็ว่าได้การที่แมนยูได้ตัวอีริคเซนก็จะมาเติมเต็มให้กับแมนยูได้อีกหลายมิติในตอนนี้แมนยูของเราได้มาหนึ่งคือมาลาเซียสองอีริคเซนคนที่สามที่จะตามมาคือใครเรารอติดตามและให้กำลังใจกับทีมซื้อขายและสโมสรกันต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารในคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม